อือหือ เบลอเลย ไม่ยอม อืม แม่มันอยู่ไหน โอ้ยังไม่กัดว่ะ ยังไง อะไรโดนเลยทีนี้โดนเลย โอ้โห เบลอเลย ก็ป่าแล้วโอ้ มาลงมา โดนแล้วครับผม โอ้โห ดูครับผม ตัวเป็นโลเลย เอาจนได้ ดูดูครับผม ตัวเบลอเลย โอ้โห เจอก็ดีเลยครับไป ไม่พลาดไม่พลาด ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห ไซส์เป็น จะเปลี่ยน อันก็ดีเป็นเหยื่อยางก่อน นี่เลย ปลาช่อนมันเยอะเลยตรงนี้ น้ำไหลด้วย แต่ก็ยังไม่เคยได้สักตัวอย่างเงี้ยลองดู
ไม่ยอมกลับเลย
นิ่งเลยนะ เออ ครับผมผลงานวันนี้ ตีเหยื่อปลอม ให้ก็โดนกระดี่เหล็กครับผม ก็ได้มาหนึ่งแต้มครับตอนเย็นครับผม พอได้ต้มครับวันนี้ ก็ ไซส์สวยด้วย ตัวใหญ่อยู่ อันนี้ก็พอได้ต้ม ทำกับข้าวตอนเย็นนะครับ ได้หนึ่งแต้มครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับตัวโตด้วย ไซส์งามๆยังไงก็ เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตาม ช่องลุงใหญ่ด้วยนะครับผม วันนี้ก็หมาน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 วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ